อีสานนะคะ คุณอลงกตวงแก่นคำค่ะ ไทยอิลลินอยส์โปรเจกต์นะคะ และผู้อำนวยการโรงเรียนนาฏศิลป์วัดธรรมราม คุณบุษราเทพชาตรีค่ะ ประธานชมรมกอล์ฟนะคะ คุณสมเกียรติคล้ายสุบรรณค่ะ ท่านกงสุลจะจำหมดไหมคะ นี่นี่เพียงส่วนเดียวนะคะ คุณสงสารค่ะ ชมรมกอล์ฟผู้สูงอายุค่ะ คุณสมเจตเจริญฉ่ำค่ะ สโมสรไลออนไทยมิดเวสต์ คุณประสิทธิ์กอบสมบัติค่ะ ชมรมไทฟ่านะคะ ไทยอิลลินอยส์เฟรนชิพอลไลแอนซ์ไทฟ่า คุณไพโรจน์วงศ์สว่างสิริค่ะ ผู้อำนวยการศูนย์ศิลปวัฒนธรรมไทยแห่งรัฐอิลลินอยส์ คุณชำนิศรีพระรามค่ะ อยู่ฝั่งไหนคะ ท่านจะต้องฟังเสียงเชียร์นะคะ ว่าเขามาจากโต๊ะไหน ชมรมกายภาพบำบัดมีอยู่แห่งเดียวในชิคาโกนะคะ คุณวิภาอภิชนบัญชาค่ะ ชมรมศิษย์เก่าสวนกุหลาบ คุณอิสรพงษ์วรรณประดิษฐ์ค่ะ ทางนู้นค่ะ ท่านกงสุลนั่งอยู่โต๊ะนู้นนะคะ คุณวิภา ท่านกงสุลอยู่ทางนี้ค่ะ ค่ะ ท่านต่อไปนะคะ รองประธานกรรมการวัดธรรมรามค่ะ นายแพทย์สกุลตันสินสมค่ะ รองประธานกรรมการวัดพุทธธรรมนะคะ คุณสถาพรพลอยสุขค่ะ มาจากทางด้านหลังของเวทีทางทางด้านนู้นค่ะ ตัวแทนวัดธรรมกายนะคะ คุณประภัสสรโตเจริญค่ะ อ๋อ ด้านหลังนี้นะคะ ชุดสีขาวแน่นอนวัดธรรมกายนะคะ สมาคมไทยมิลวอกกี้ค่ะ คุณมานิตอาวุธชานนท์ค่ะ มาไกลจากมิลวอกกี้วิสคอนซินค่ะ นายกสมาคมไทยอเมริกันแห่งรัฐอิลลินอยส์นะคะ นายแพทย์เชิดเกียรติแสนคำค่ะ และภรรยาคุณวรทิพย์แสนคำค่ะ ค่ะเรียนเชิญภรรยาด้วยนะคะก็โอกาสนี้ต้องเรียนเชิญนายแพทย์เชิดเกียรติแสงคำนะคะกล่าวต้อนรับและกล่าวปราศัย ขอเชิญค่ะ
ขอใส่แว่นก่อนได้ไหม รู้สึกปลื้มใจแทนท่านกงสุลใหญ่นะครับที่พวกเรามากันคับคั่งเลยคืนนี้นะครับเพื่อจะมาต้อนรับท่านกงสุล เรียนท่านกงสุลใหญ่แห่งนครชิคาโกคุณทรงพลสุขจันทร์และภรรยา คุณปิยะชนิดสุขจันทร์ ท่านนายกสมาคม ประธานชมรมต่างๆคณะกรรมการจัดงานต้อนรับจากสมาคมไทยและแขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านครับ งานต้อนรับคืนนี้เกิดขึ้นด้วยความร่วมมือสนับสนุน จากทุกสมาคมและชมรมรวมทั้งไทย community ในชิคาโกและมลรัฐใกล้เคียงรวมทั้งถึงนอร์ทเวสต์อินเดียนาและมิลวอกกี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงต่อทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุนและมา ร่วมงานในคืนนี้ด้วยครับ ขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงานทุกท่านจากสมาคมไทย โดยเฉพาะหัวหน้าทีมงานทั้งสี่ท่าน ซึ่งประกอบไปด้วยคุณอรชรแน่นหนา ครับ ซึ่งเป็นทั้งรองนายกและบอร์ดของ สมาคมพยาบาลด้วยนะครับคุณสุจิตราสุรพิบูลชัย Chairman of the Board Asian American Community นะครับ คุณไพโรจน์วงศ์วานสิริ วงสว่างสิริขออภัยครับ เพื่อจดมาผิด ซึ่งเป็นนายกสมาคมไทยฟ่านะครับ คุณเวชสิทธิ์เนตรกัลยาณมิตรรองนายกสมาคมไทยนะครับ จะเห็นได้ว่า ความสวยงามบนโต๊ะนะฮะการตกแต่ง แล้วก็ ของขวัญ แล้วก็ของว่างทุกอย่างเลยครับโดยคุณเวชสิทธิ์ที่ จัดการมาทั้งหมดนะครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของงานคืนนี้ ซึ่งผมจะขอกล่าวนามดังต่อไปนี้นะครับ คุณอเนกบรรณประดิษฐ์บอร์ดสมาคมไทยนะครับ คุณสุจิตราสุรวิบูลย์ชัย ซึ่งผมก็กล่าวไปแล้วนะครับ Chairman of the Board Asian American Coalition คุณไพโรจน์ วงศ์สว่างสิรินายกกลุ่มไทยฟ้านะครับ คุณประสิทธิ์ตอบสมบัตินายกสมาคมไรออนนะคุณมาโนชพุทธวันเป็น Advisory Board ของสมาคมไทย คุณเวชสิทธิ์เนตรกัลยาณมิตรรองนายกสมาคมไทยครับ คุณนิวัฒน์เบิกบานรองนายกสมาคมไทย คุณเข็มปัดแสงเงินรองนายกสมาคมไทย สมาคมและชมรมต่างๆที่เกิดขึ้นในไทย community มีจุดมุ่งหมายหลักคล้ายกันคือหนึ่งเพื่อส่งเสริมความสามัคคีในหมู่คณะชุมชนชาวไทยสองเพื่อดำรงไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมไทยของไทยครับอันที่สามทำงานเพื่อส่วนรวมและรักษาไว้ซึ่งผลประโยชน์ของชุมชนชาวไทยในต่างแดนนะครับนี่เป็นจุดหลักของสมาคมทั้งหลายนะครับจากกิจการและผลงานที่ประจักษ์โดยสังเขปซึ่งผมดังจะขอกล่าวจะให้ท่านกงสุลได้ทราบณที่นี้ครับวัดเป็นสถานที่รวมของชุมชนชาวไทยเพื่อดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนามีโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์เพื่อให้เยาวชนไทยได้มีโอกาสได้ศึกษาภาษาไทยและเรียนศิลปะวัฒนธรรมของไทยโดยโรงเรียนนาฏศิลป์โครงการไทยอิลลินอยส์โปรเจกต์เป็นการช่วยเหลือการศึกษาสำหรับเด็กไทยที่ด้อยโอกาสในประเทศไทยนะครับสมาคมอีสานให้ทุนการศึกษาระดับอุดมศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีสมาคมไทยขออภัยครับสมาคมแพทย์ไทยในอเมริกาสมาคมแพทย์ไทยในอเมริกามีการประชุมวิชาการที่ประเทศไทยทุกปีและให้การรักษารักษาผู้ป่วยที่ด้อยโอกาสที่ประเทศไทยทุกปีนะครับสมาคมพยาบาลประชุมวิชาการทั้งใน ยู เอส และในทั้งในประเทศไทยให้ทุนการเรียนการศึกษากับนักเรียนพยาบาลรวมทั้งทำงานร่วมกับสมาคมแพทย์สมาคมไทยในด้าน medical ในด้าน medical mission ในงาน Health Fair ประจำปีของชิคาโกนะครับสำหรับสมาคมไทยนั้นจะทำงานร่วมกับทุกสมาคมและเป็นศูนย์รวมของไทย community งานประจำปีที่สำคัญของสมาคมไทยคืองาน Health Fair ประจำปีในชิคาโกเพื่อช่วยเพื่อคนไทยโดยเฉพาะ สมาคมไลออนช่วยเลี้ยงอาหารชาว homeless ในชิคาโก ช่วยงานทุกๆอย่างสำหรับสมาคมต่างๆและการให้ทุนการศึกษาที่จังหวัดจันทบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะสมาคมสื่อมวลชน ช่วยสื่อสารส่งข่าวติดต่อเผยแพร่ข่าวสารให้กับไทย community ทั้งใน ยู เอส และไทยแลนด์และยังเป็นสปอนเซอร์สำหรับงานในคืนนี้คือคุณวรรณรีเลิศบุรพาครับขอขอบคุณครับ สมาคมกอล์ฟมีการแข่งขันกอล์ฟทุกอาทิตย์เพื่อส่งเสริมสามัคคีในหมู่คณะและยังช่วยจัดการแข่งขันสำหรับ fundraising ให้กับสมาคมไทยเพื่อเป็นทุนในงาน Health Fair ขอขอบคุณครับ ศูนย์วัฒนธรรมไทยช่วยสอนศิลปะวัฒนธรรมให้กับเยาวชน ให้รู้จักขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยครับ สมาคมไทยฟ่าช่วยเหลือสมาคมต่างๆทำงานเพื่อส่วนรวมและยังเป็นกำลังสำคัญให้กับสมาคมไทยสำหรับปีนี้ด้วยขอบคุณครับ ยังมีสมาคมชมรมส่วนบุคคลที่มีกิจกรรมของตนเองและช่วยเหลือสมาคมอื่นๆซึ่งได้แก่กลุ่มโรงพยาบาลหญิงกลุ่มวิชั่นกลุ่ม engineer กลุ่มกายภาพบำบัดและสมาคมชาวเหนือครับผลงานดีเด่นประจำปีของทุกสมาคมและชมรมทั้งใน community และมลรัฐใกล้เคียงคืองาน fundraising ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมที่ประเทศไทยปี สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ขอปรบมือให้กับทุกๆสมาคมและชมรมด้วยครับและอีกงานหนึ่งคืองานหาทุนเพื่อช่วยโรงเรียนคนตาบอดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยสมาคมชาวปากใต้ครับขอบคุณครับขอบคุณที่วัดที่ช่วยทั้งทุกๆวัดที่ช่วยในไทย community ของเรามานะครับสุดท้ายนี้ผมในฐานะตัวแทนของสมาคมไทยร่วมกับทุกๆสมาคมและชมรมทั้ง community ของคนไทยในชิคาโกมลรัฐใกล้เคียงอินเดียนาและก็มิลวอกกี้ขอกล่าวคำว่าเรายินดีต้อนรับท่านกงสุลใหญ่และครอบครัวสู่มหานครชิคาโกครับ
ขอท่านผู้เกียรติทุกท่านยืนขึ้นปรบมือต้อนรับท่านกงสุลคนใหม่ของเราค่ะท่านกงสุลใหญ่คุณทรงพลสุขจันทร์และคุณปิยะชนิดสุขจันทร์ภริยาค่ะ และกราบเรียนเชิญท่านกงสุลใหญ่และภริยา รับของที่ระลึกจากท่านประธานจัดงานในคืนนี้นายแพทย์เชิดเกียรติแสงคำและภริยามอบช่อดอกไม้ ด้วยค่ะ นี่เป็น เป็นกุญแจเมืองของชิคาโกค่ะ ค่ะขอขอเรียนเชิญ คุณอรทิพย์แสงคำมอบช่อดอกไม้ให้กับภรรยาท่านกงสุลใหญ่นะคะคุณปิยะชนิดสุขจันทร์ค่ะ ค่ะและนายแพทย์สกุลตันเสียงสมนะคะ ในนามของวัดธรรมรามนครชิคาโกค่ะ โอกาสนี้ท่านผู้มีเกียรตินั่งได้นะคะขอบพระคุณมากค่ะเรียนเชิญท่านกงสุลใหญ่กล่าวปราศัยกับพวกเราสักนิดหนึ่งค่ะเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนคุณหมอเชิดเกียรตินะครับ พี่อ่อนทิพย์นะครับแล้วก็ ประธานชมรมสมาคมไทยใน ชิคาโกแล้วก็ ที่อินเดียนาและเขตมิดเวสต์นะครับวันนี้ ผมแล้วก็คุณปิยชนิดนะครับภรรยาจริงๆมีลูกชายมาด้วยนะครับนั่งอยู่นู้นคือน้องแจ๊บนะน้องแจ๊บลุกลุกขึ้นยืนหน่อยสิลูก นี่ครับลูกชายที่มาได้สามวันนะครับคือเมื่อกี้ขออภัยที่มาช้าเพราะว่าไปไปพาเขาไปดูที่ เอ็น บี ยู มานะครับก็เลย มาช้านิดนึง คือรู้สึกเป็นเกียรติจริงนะครับรู้สึกอบอุ่นนะฮะที่เห็นการรวมตัวของคนไทยในวันนี้ในการจัดงานในวันนี้นะครับเดิมก่อนจะมาเนี่ยก็ เวลาเราออกกำลังกายเนี่ยหลายคนก็อยากจะไปเป็นกงสุลใหญ่นะฮะเราก็ถามว่าจะไปเป็นกงสุลใหญ่ที่ไหนนะฮะบอกว่าอยากไปที่ชิคาโกนะครับเขาก็บอกว่าโอ้แต่หนาวนะเมืองนี้หนาว ทุกคนจะบอกว่าหนาวแต่บอกว่าเออแต่ว่าคนไทยดีที่นี่คนไทยดีนะฮะน่ารักนะฮะผมก็ในช่วงหนึ่งเดือนครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ประสบกับตัวเองเพราะว่าก็ได้ร่วมกิจกรรมของคนไทยที่ชิคาโกและเขตใกล้เคียงเนี่ยหลายงานนะครับก็รู้สึกว่าท่านทั้งหลายเนี่ยก็มีความสมัครสมานมีความเป็นมืออาชีพนะฮะร่วมกันจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพก็รู้สึกสบายใจที่ ได้มาเป็นตัวแทนของชุมชนไทยที่ชิคาโกและเขตมิดเวสต์นะฮะรู้สึกว่าความเป็นมืออาชีพของท่านเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถร่วมมือกันได้ อย่างมีประสิทธิภาพ